จากนั้นเราก็ผสมเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมายำมาม่าทะเลเดือดจ้า วันนี้อยากทานอะไร ที่แซ่บๆ อากาศหนาวพายุหิมะเข้ามาอีกแล้วค่ะ เลยต้องหาอะไรเผ็ดๆทานจ้ะ ก่อนอื่นเราก็จะนำปูอัดนะคะ ลูกชิ้นลับบี้ ลูกชิ้นปลาจ้า ไปลวกก่อนจ้า เราจะลวกให้สุกก่อนนะคะ ต้มให้สุกก่อนค่ะ ลูกชิ้นปลานี่ต้องต้มนานหน่อยนะคะ มันไม่เหมือนปูอัดจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย วันนี้เราก็จะมีมีหมึก มีกุ้ง มีลูกชิ้นลับบี้ ปูอัด ลูกชิ้นปลาจ้ะ แซ่บๆหลายรสชาตินะคะ จะเรียกว่ายำมาม่า หรือจะเรียกว่าตำมาม่าก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็ตักรวมกันเลย ตักส่วนผสมทั้งหมดใส่จานไว้รอเลยค่ะ เราจะตั้งน้ำให้เดือดลวกมาม่านะคะ ระหว่างรอที่ลวกน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่พริก กระเทียมน้ำตาล แล้วก็ผงนัวจ้ะ เดี๋ยวเราจะตำ ตำพริกรอเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตำก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะลวกไปเลยค่ะ อันนี้เราใช้มาม่ารสต้มยำนะคะ ปิดไฟได้เลยจ้า เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศผ่าสี่นะคะ แล้วแต่ลูกเล็กลูกใหญ่ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ น้ำปลาร้านะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำมะนาว จะบีบมะนาวลงไปเลยจ้ะ รสนี้ต้องแซ่บเข้มข้นจ้ะ เราก็จะใส่น้ำปลานิดหน่อยนะ ไม่มากนะ จากนั้นเราก็จะผสมผสานทุกอย่างให้เข้ากันเลย ชิมรสตามต้องการเลยค่ะ แซ่บมากนะคะเพื่อนๆเราก็จะใส่หมึก กุ้ง ลงไปเลย มือล้างแล้วนะคะ ตามด้วยเส้นมาม่าของเรานะคะ ตั้งโอฝรั่งค่ะ แล้วก็แครอทจ้า วันนี้ทำเต็มครกเลย ทำการตำเลย ให้เขาเข้ากันนะคะ ดิฉันจะค่อยๆขยอกเขานะ เพราะว่า เขาเต็มครกเลยจ้ะ เห็นว่าเข้ากันดีแล้วนะคะ ตักใส่จานเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะเทใส่จานเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็จะโรยหน้าด้วยตั้งโอฝรั่งนะคะ แบบนี้เลยจ้า ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ตำมาม่าทะเลเดือดของเราค่ะ มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ